ไปถ่ายไปเข้าก่อน
เปิดหน้าจอเอาเพราะว่าพี่ไม่ได้เปิดแสง
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวต้อมถ่ายกล้องต้อมแล้วก็ส่งให้พี่เมย์ดีกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวสวยแน่นอนเชื่อน้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เมย์เข้ากล้องเร็ว เดี๋ยวนะครับ นะครับ สวย
หนึ่งสองสาม
I'm sorry excuse me excuse me
หนึ่งสองสาม
กล้องต้อมนะ กล้องต้อมกล้องต้อมอีกอันหนึ่งนะ หนึ่งสอง สวยครับแม่ สวยครับพี่ปอสวยครับเยี่ยมโอ้โห ไม่รู้ว่าชั่วโมงนี้สวยไว้ก่อนนะฮะ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากด้อมไม่ตกกระบี่ใช่ ทุกคนน่ารักมากๆน่ารักมากคือไม่ว่าจะเจอแม่ครั้งไหนนะครับแม่ก็จะน่ารักกับ FC ทุกๆคนเลย อยากเล่นชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมยักษ์ซกมา มายักษ์ซกมาเร็ว อ่าฮะน่ารักมาก โอ้โหน่ารักจริงๆ นะครับเดี๋ยวชาลี gamin จะออกมาอีกไหมเราได้
ออกมานู่นน่ะเขาออกมาแล้วมั้งไปวิ่งกลับไปเร็ว
เดี๋ยวจะโอกาสได้เจอไหม
นั่นน่ะวิ่งกลับไปเร็ว
ออกมาแล้วเหรอ โอเคชัวร์ปะเนี่ย
ไม่รู้วิ่งกลับไปเราก็จะวิ่งกลับไปเหมือนกัน
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดู โอเคเดี๋ยวเราไปดูชาลี gamin กันเพื่อเก็บบรรยากาศส่งท้ายนะครับในช่วงที่ว่างเรา recap นะครับตอนนี้ก็ด้านหน้าต้องก็เป็นคุณแม่นะครับคุณแม่จี๊ดกับคุณแม่จิ๊บก็ไปทายแล้วกันว่าคุณแม่จะใช้ยี่ห้ออะไร <laughs> จี๊บหรือจี๊ดนะแม่เนาะ จี๊บหรือจี๊ดแม่บอกว่าสองชื่อ